อะไร ยังเดี๋ยวนี้ ปวดหลัง แต่ว่าเขาไปยัง
ไล่นก
ไปไล่นก นกอย่างนี้แต่ตัวนี้ไง
วันนี้วันพระได้แม่อย่าไปไล่มันเด้ นี่วันพระใหญ่นะ
วันนี้ไปเอาสินโอนวันนี้ไปเอาดอกไม้ เอาดอกไม้ในบ้านมา งามงามดอกดาวเรืองพี่น้อง ยังสวย มากินน้ำพระไปเยี่ยมแล้วก็ไปศาลแล้วก็ไป หาปู่พญานาคพร้อม สามหม่องสี่หม่องกันนะ
ได้อะไรไปวัดวันนี้
วันนี้ซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บมาก แซ่บอีหลีไม่เจอมาชิมมันบ่ แซ่บ ผักขั้นจองไปกินกับพร้อมไงพี่น้อง ผักขั้นจองก็งามงาม บ่แม่นอยู่หนองเจ้าของเด้ อันนี้คือซื้อมา ของเจ้าของมันพันใหญ่
ฉันมาซื้อมาหลายนะ
เอา ซื้อมากินนี่แหละงามไปพอมึงแน่พี่น้อง งามคักแน่สอใสสดใส
แค่เรากินได้จักต้น
ตัวสองต้น ซุปหน่อไม้ แซ่บเป็นไม้เลย อันนี้ก็จะไปวัด อันนี้ก็จะไปวัดกับนึง งามๆสวยๆบ่ได้ไปส่งเขายายสวยหลายมื้อแล้วเพราะว่าพระเพิ่นติดธุระ ติดกินมนต์ไปหันไปนี่หลายหม่อง คันบ่จำเป็นเพิ่นก็บ่ไปหรอกนะ เพิ่นสินิมนต์ไปอยู่ บ่ได้ไปส่งเขายายสวยหลายมื้อแล้ว นี่ก็เลยสิไปส่งเขายาย อันนี้ผักปัง
สมัยเก่ายายสวยอยู่ สมาสิได้ซื้อผัก
ผักปังก็บ่ได้ซื้อเด้อคันยายยัง แล้วสิอันนี้ มันผักปังใหญ่
น้อย คันผักปังใหญ่มันสิสีม่วง
สีขาวก็มี นี่ล่ะพี่น้องก็จะเอาไปวัด ทางกัน ดีเด้อบ่ได้ไปก็ได้ ดีไหมเจ้าแม่ อุ้ยดอกไม้ก็เป็นดอกค่าถุง ดอกไม้ก็เป็นดอกค่าถุงในดอกมะลิซ้อน ไอ้เนี่ยบ่ได้มองโอ้ย ตาก็จะปวดลงมา